ชีวิตคนเรามีทางออกอยู่เสมอ แต่บางทีเรากลับเดินหลงเข้าไปในทางตัน เพราะเรามองไม่เห็นว่า สิ่งที่ขวางทางเราอยู่จริงๆ ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่คนอื่น แต่คือกิเลสในใจของเราเอง หากวันนี้คุณยังรู้สึกว่าเหนื่อย ท้อ หรือเหมือนพยายามแค่ไหน ก็ยังไม่พ้นทุกข์ ลองหยุดฟังสักนิด เพราะอาจมีบางสิ่งที่คุณมองข้าม สิ่งนั้นคือกิเลสสามตัวแรก ที่เป็นต้นทางของความมืดมนทั้งหมด และเมื่อคุณเข้าใจ คุณจะพบว่า ทางออกที่คุณเฝ้าตามหานั้น อยู่ในใจของคุณมาตลอด การละกิเลสสามตัวแรก คือกุญแจของผู้เห็นธรรม เคยเป็นกันไหมคะ ที่บางครั้งเรารู้สึกเหมือนชีวิตมันหนักเหลือเกิน ทั้งที่ภายนอกอาจดูปกติ แต่ภายในกลับรู้สึกเศร้า เหงา หรือว่างเปล่าโดยไม่รู้สาเหตุ ในพระพุทธศาสนาท่านบอกไว้ว่า ต้นเหตุของทุกความทุกข์ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจ และกิเลสสามตัวแรกนี่แหละ คือรากแก้วของความทุกข์ทั้งหมด กิเลสสามตัวแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า หากละได้จะเห็นธรรม หนึ่ง ราคะ ความกำหนัดยึดติดในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ราคะไม่ใช่แค่ความใคร่ในเพศเท่านั้น แต่มันรวมถึงความหลงไหล ความติดดี ติดรสชาติ ติดความสวยงาม ความสบายต่างๆ มันทำให้ใจไม่เป็นอิสระ พอไม่ได้ในสิ่งที่ชอบ ก็เป็นทุกข์ โทสะ ความโกรธ ความขัดเคือง ความไม่พอใจ โทสะเป็นไฟที่เผาใจเราทุกครั้งที่มี บางคนไม่ได้โกรธจนแสดงออก แต่อยู่ในรูปของความน้อยใจ รำคาญ เก็บกด ซึ่งสิ่งเหล่านี้กัดกินจิตใจช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว โมหะ ความหลง ความไม่รู้ โมหะคือความมืดในใจ เป็นการมองโลกผิด เห็นผิดเป็นชอบ ไม่รู้ทางออกจากความทุกข์ บางคนคิดว่าความสุขคือการเสพเพิ่ม แต่จริงๆ ยิ่งเสพ ยิ่งติด ยิ่งหลง ยิ่งทุกข์ เมื่อเราละกิเลสสามตัวนี้ได้ อะไรจะเกิดขึ้น ลองจินตนาการว่า ใจของเราคล้ายกับกระจกใสที่เต็มไปด้วยฝุ่น ฝุ่นก็คือราคะ โทสะ โมหะ เมื่อฝุ่นถูกเช็ดออก กระจกก็ใสขึ้น ใจก็เบาขึ้น และในความใสนั้นเอง เราจะเริ่มเห็นธรรมที่แท้จริง คือความจริงของชีวิต คือความไม่เที่ยง ไม่ยึดติด ไม่หลงผิด แล้วเราจะเริ่มละได้อย่างไร หนึ่ง รู้ทัน ทุกครั้งที่ความยึด ความโกรธ หรือความหลงเกิดขึ้น แค่รู้ค่ะ รู้ว่าตอนนี้เราโกรธ ตอนนี้เราอยาก ตอนนี้เราไม่รู้ แค่นี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว สอง ไม่เอาตามใจ อย่าทำทุกอย่างตามที่ใจอยากเสมอไป ลองขัดใจตัวเองเล็กๆ เช่น อยากกินของหวาน แต่ลองไม่กิน อยากพูดแรง แต่ลองเงียบ สาม เจริญสติ สติเป็นเหมือนแสงไฟในความมืด ยิ่งฝึกมาก ใจก็จะเห็นกิเลสได้เร็ว และปล่อยได้ไว มีหญิงคนหนึ่ง เธอเคยเป็นคนที่มีชีวิตพร้อมทุกอย่าง แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าลึกๆในใจเสมอ จนวันหนึ่งเธอไปปฏิบัติธรรม แล้วได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่ทำให้เธอเป็นทุกข์มาตลอด คือความอยากมีมากกว่าที่เป็นอยู่ เธอเริ่มละราคะด้วยการอยู่เรียบง่าย ละโทสะด้วยการให้อภัย และละโมหะด้วยการศึกษาธรรมะทุกวัน วันนี้เธอไม่ได้ร่ำรวยกว่าเดิม แต่ใจของเธอเบากว่าเดิม ถ้าคุณอยากเห็นธรรม อยากรู้ทางหลุดพ้น ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่พร้อม ไม่ต้องรอให้หมดภาระ แต่แค่เริ่มจากกิเลสสามตัวแรกนี้ก่อน เพราะหากละสิ่งนี้ได้ แม้จะยังไม่บรรลุอรหันต์ แต่ชีวิตจะสงบอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับธรรมะบทนี้จนจบ ถ้าคุณรู้สึกว่าใจของคุณสงบลงแม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดติดตามช่องกระแสธรรม เพื่อรับฟังเรื่องราวธรรมะลึกซึ้งแบบนี้อีกเรื่อยๆ ช่องของเราจะพาคุณไปพบแสงสว่างในใจ ทีละนิด อย่างอ่อนโยน ด้วยพลังแห่งธรรมะ สาธุ